ครับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนนะครับ อ่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองก็จบไปแล้วนะครับ บวกลบการบวกการลบนะครับ โจทย์ปัญหา นะครับ อันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่สามการคูณนะครับ อ่ะการคูณ อ่ะการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักและ จำนวนที่มากกว่าสี่หลักนะครับ อันนี้คือหนึ่งหลักตัวคูณหนึ่งหลัก ตัวตั้งคูณนี่มากกว่าสี่หลักนะครับ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับครู ทำให้ดูนะครับ อ่าเราก็ตั้งคูณนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คูณด้วยห้านะครับ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยนะครับอ่ะต่อมาคูณครับทีละหลัก เอาห้าคูณศูนย์ก่อนนะครับห้าคูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์นะครับ ต่อไป ต่อไปครับห้าคูณสี่ครับห้า สี่เราต้องท่องแม่สูตรคูณให้ได้นะครับฝึกท่องแม่สูตรคูณ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบมันต้องเขียนแบบนี้นะครับใส่ศูนย์ ทดสองนะครับเพราะว่ายี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง นะครับต่อมา อ่า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้านะครับ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวก สองเป็น เจ็ดนะครับใส่ให้มันตรงหลักนะครับ ต่อมาห้าคูณ สามได้สิบห้าใส่ห้าทด หนึ่งนะครับ สิบห้านะครับสิบห้าแบบนี้ต้องใส่หลักหน่วยทดหลักสิบนะครับ ใส่ห้าทดหนึ่ง ต่อไป ต่อไปนะครับห้าคูณ หนึ่งเป็นห้าบวกตัวทดหนึ่งเป็น หกนะครับอ่าเสร็จแล้ว ตอบนะครับ นี่ นี่คือคำตอบตอบ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับนี่เสร็จแล้วการคูณ เรามาดูตัวอย่างที่สองนะครับข้อที่สอง นี่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สามนะครับ อ่าแล้วก็เอาหลักหน่วยคูณอ่าสามตัวนี้คูณขึ้นอย่างนี้นะครับสามคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับ ต่อไปสามคูณหลักต่อไปหลักสิบคือสาม สองเป็น หกนะครับท่องแม่สูตรคูณก็ได้หรือเราจะเปิดดูก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวพอเปิดเรียนครูก็จะให้ท่องแม่สูตรคูณ นะครับทีละคนรายบุคคลนะครับ ต่อไป สาม สองเป็นหกแล้วนะครับต่อไปสามคูณหนึ่งเป็น สาม เสร็จแล้วสามคูณแปดต่อไปนี่ สามคูณแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แบบนี้นะครับใส่หลักหน่วยทดหลักสิบนะครับใส่สี่ทดสองนะครับน่ะ ได้แล้ว ต่อมา สามคูณสามเป็นเก้าบวกตัวทดสองเป็น สิบเอ็ดนะครับนี่ อ่าวิธีการใส่เครื่องหมายจุลภาคคือนับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ อ่าตอบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ นี่ จบแล้วนะครับ อ่ะดูอีกสักหนึ่งข้อนะครับ อ่าข้อนี้ครับข้อสาม นะ สองหมื่น เอาใหม่สี เปลี่ยนสีให้มันแจ่มๆกว่านี้กัน สองหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบแปดคูณเก้าอย่างนี้ครับตั้งเขียนขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นะครับ ต่อไป เราก็เติมอ่าคูณกันครับ อ่า ต่อไปครับเก้า แปดครับเก้าคูณแปดก่อนเลยนี่ เก้า แปด เจ็ดสิบสองใส่สองทดเจ็ดนะครับนี่ใส่สองทดเจ็ดเพราะว่าเจ็ดสิบสองใส่หลักหน่วยทดหลักสิบครับ อ่า ต่อมานะครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสองใส่สองทดเจ็ดนะครับ ต่อไปเก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสามครับ หกสิบสาม หกสิบสามบวกเจ็ดเป็นเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบพอดีใส่เจ็ดสิบใส่ศูนย์ทด เจ็ดสิบใส่ศูนย์ทดเจ็ด ต่อไปนะครับ ต่อไปหลัก หลักร้อยครับเก้าคูณสี่ครับเก้า สี่ เก้า เก้า สี่ สามสิบ หกนะครับ สี่ เก้า สามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ดครับสามสิบหกบวกเจ็ดไป เท่ากับสามทดหนึ่ง สี่สิบสามครับใส่สามทด สี่ครับ ต่อมา ต่อมาครับ ทดถึงนี้แล้วเก้า หนึ่งเป็นเก้าบวกสี่เป็น สิบสามใส่สามทดหนึ่ง เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้านี่ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ใส่เครื่องหมายจุลภาคหนึ่ง สอง สามแล้วก็ใส่ข้างหน้า ตอบขีดเส้นใต้สองเส้นครับฟึบคำตอบขีดเส้นใต้สองเส้น ตัวนี้ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะครับ ตอบแล้วก็เอามาตอบ ตอบ หนึ่งแสนเก้าหมื่น สามพันสามร้อยสองเสร็จแล้วนะครับ อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้การสอนการคูณก็จบเพียงเท่านี้ครับ